รู้ไหมคะว่าลักษณะของกระเป๋าสตางค์แบบไหนที่เงินชอบอยู่ ลองสังเกตกระเป๋าสตางค์ของเราดูค่ะ ว่าลักษณะของกระเป๋าสตางค์ของเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะกระเป๋าสตางค์รูปดาว รูปตุ๊กตุนตุ๊กตา หรือรูปทรงแปลกๆ ลักษณะแบบนี้เงินไม่ชอบอยู่นะคะ เพราะถ้าพูดถึงเงินนะคะ เราจะถือว่าเงินคือพลังงานชนิดหนึ่งเหมือนเราค่ะ เข้าไปอยู่บ้านที่ไหน บ้านก็มีรูปทรงแปลกประหลาด บางคนลักษณะของกระเป๋าสตางค์ก็รูปแบบน่ากลัวน่ากลัวนะคะ ถ้าเป็นเราเราอยากไปอยู่ไหมคะ เงินก็เหมือนกันค่ะ เขาไม่อยากอยู่นะคะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ที่เงินชอบอยู่ ถ้าจะพูดถึงตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะคะ ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์รูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ หรือไม่งั้นก็สี่เหลี่ยมนิดๆก็ได้ค่ะ ซึ่งลักษณะแบบนี้ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยจะถือว่าขอนไม้หมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ของเงิน ซึ่งเป็นลักษณะของฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ และถ้าพูดถึงตามศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะ ลักษณะของกระเป๋าสตางค์ที่ดี ต้องเป็นรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ใบยาวค่ะ เพราะลักษณะของกระเป๋าสตางค์ใบยาว เป็นลักษณะที่เงินชอบอยู่นะคะ เพราะว่าเงินจะเข้าไปอยู่ได้อย่างสบายๆ โดยที่ไม่ต้องพับเขานะคะ ซึ่งถ้าใครที่ใช้กระเป๋าสตางค์ใบสั้น ลองหากระเป๋าสตางค์ที่ออกแบบให้มีลักษณะที่เงินสามารถเข้าไปอยู่ได้ทั้งใบได้ค่ะ ค่ะนี่คือเคล็ดลับในเรื่องของการเงินตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะ ลองสำรวจกระเป๋าสตางค์ของคุณดูค่ะ